Hello.
Oh, he's a cheerful fella.
I ain't sitting hot.
กา fish and chips เพิ่นใหญ่มากพี่น้อง
I eat.
ชิ้นเบอร์เริ่มเทิม เอิ้ง เนาะ โอ้ยไม่นี่เดี๋ยวแม่เอาให้ ใกล้ทางเหนืออยู่ใกล้ไอ้ ใกล้ทะเล ลองกิน fish and chips มันถึงบ้านใหญ่ค่ะ
Right, what do you want to start with? Do you want one of these?
หนาวอยู่เหรอ วันนี้วันสุดท้าย เดี๋ยวพาไปกินอาหารเช้า อาหารเช้าก็เหมือนเดิมค่ะ คิดว่า ซีเรียลแผนกซีเรียลครัวซองไม่ดีไม่เอา
I'm going to take this to that table we had last night.
เอาถ้วยมาลูก
There's just orange marmalade,
แล้วอะไรอีก
crackling, strawberry, and raspberry.
สตรอเบอรี่ค่ะ
Or something.
Yeah. Think of a person. Think of a person today.
อาหารเช้าก็เหมือนเดิมค่ะที่นี่สั่งได้ หนึ่งอย่าง ลูกชายก็เอาเป็น full English breakfast ค่ะ ก็จะมี
I got two eggs today.
มะเขือเทศ เบคอน ไส้กรอกไข่ แล้วก็มี ขนมปังทอด
Hello.
แล้วก็เห็ด แล้วก็ ถั่ว bean เอ้ยอะไรนะนี่เมนี่
Tomato. Bean.
Bean
Tomato.
วันนี้น้องเมลีไม่สั่งเห็นว่าพี่น้องก็หายไป ก็คือหมายถึงว่าเสียเงินไปเฉยๆ เพราะว่าเขารวมในค่าห้อง3คนอยู่แล้ว สั่งได้3จานนะคะ แต่เมลีเขาไม่กิน ถ้าสั่งมาพ่อกับแม่ก็ต้องกิน ใช่ไหมคะน้องเมลี
Check.
<laughs> น้องเมลีก็เลยไม่สั่งใช่ไหมลูก กินน้อยมากคนนี้น่ะ ใช่ไหม กินน้อยน้อยให้แม่กินก่อน
สวัสดีค่ะฝั่งอิงแลนด์ค่ะ สวัสดีสุภูสคมอนนี้กลับบ้านค่ะ บ๊ายบาย เฮ้ย
ขากลับเนาะพี่น้องค่ะไม่ได้ไปตามถนนใหญ่ ก็มาตามถนนเล็กๆชายเลียบชายฝั่ง อันนี้เป็นเมือง Amble Amble ทุกที่ที่อังกฤษจะต้องเสียค่าจอดรถนี่ละมองที่บ่ชอบปันไดพี่น้อง <laughs> เราเสียค่าจอดรถเยอะมากแต่ละที่ ตรงนี้ถูกมากไม่เกิน1ชั่วโมงแค่ 50p ค่ะ แล้วไม่เกิน3ชั่วโมง1ปอนด์ all day 2.50มาสั้น มันไม่ใช่เมืองที่เรามาเที่ยวแต่ว่าเราแวะ เพราะว่าเป็นขากลับบ้านเราไม่ได้ขึ้นไปตาม A1 ตอนมาตาม A1 ก็เลยไม่ได้แวะที่เมืองนี้เนาะพี่น้องค่ะ
You're allowed not to.
ฝนตกด้วยนี่
<laughs>
เนลี่คะอุ่นไหมคะ ชุดนี้อุ่นไหม
Huh.
อุ่นค่ะ โอ้กอดเนลี่ ลมแรงมากเลยขึ้น นี่แหละเขาถึงชอบไปเที่ยวทะเลบ้านเราค่ะ ทะเลที่อังกฤษส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้เนาะอุ้ยกล้องตกลงไปนี้ก็คง <laughs> ฝนตก มาคนเก่ง
Very big boy.
<laughs> เป็นตาย่านเนาะไม่ลี่เนาะน่ากลัวขนาดเลยคลื่นแรง My God ทั้งลมทั้งฝน อากาศที่อังกฤษเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเราโชคดีใน2วันที่เราไปเที่ยว พยากรณ์อากาศว่าฝนจะตกหนัก แต่ว่าเวลาเราออกไปก็ฟ้าสว่างให้เราได้เที่ยวนะคะ วันนี้วันกลับ วันนี้วันกลับบ้านแล้ว เป็นเมืองการประมงด้วยนะพี่น้องค่ะ ไมเคิล this shop look from that two men in the television the fish sack ออกโทรทัศน์นะแม่จ้ะ นี่ละร้านอาหารร้านนี้เนาะ ที่ออกไอ ทีวี สายดูวันนั้นกับพ่อไหม เมืองนี้ อาหารทะเลสดๆซีฟู้ดต้องมากินที่นี่ แต่ว่าสายไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าตอนเช้าอยู่ จะได้ไปต่อ นู่นร้านนู้นก็ซีฟู้ด โอ้เขาขายอาหารทะเล ไม่ใช่ร้านอาหารจ้ะ Lobster พี่น้อง อันนี้อันเล็ก ตัวเล็ก มันเป็นร้านขายอาหารซีขายซีฟู้ดไม่ใช่ขายอาหารจ้ะ <laughs> ขายแบบนี้แล้วไปทำกินเอง ใส่ได้เนื้อปูค่ะใส่ซื้อเนื้อปูที่เขาแกะแล้ว พ่อไม้ถือใส่ถุงให้อยู่นะ <laughs> เอาไปชิมดูเฉยๆค่ะ รู้อยู่ว่าน้ำจิ้มเขามันไม่เหมือนเราเนาะ มันจะเป็นเหมือนครีมเหมือนสลัดเฉยๆ เนื้อปูที่เขาแกะแล้วทรายก็เลยซื้อให้พ่อไม้ ถือให้กล่องละ5 ปอนด์ก็ประมาณ นั่นแหละเดี๋ยวจะเขียนให้ดู <laughs> เนาะ ซื้อไปลองเฉยๆไม่มีใครชอบค่ะ น้องเมลีก็ไม่ชอบพ่อไม้ก็ไม่ชอบ มีแต่ทรายจะลองทานดู
Scotland. But how's the break been if you've been on one? Have they managed to get all the homework done for going back? If you've not been on a break, what have the kids done to make you proud or smiley this
ดูภาพประทับใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะทรายเก็บมาฝาก ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในวิดีโอเนาะ เก็บภาพประทับใจพ่อลูกไว้ค่ะ เวลาโตขึ้นน้องก็จะได้มาดูเนาะว่าไปเที่ยวไหนกับคุณพ่อคุณแม่บ้างเนาะเป็นความทรงจำที่ดีในครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องค่ะแล้วเจอกันใหม่ในทริปหน้าค่ะบ๊ายบาย